โอ้ย พุ้นน่ะ ปลาค่อน้อย ปลาเข็ง โอ้ย บักหอยสีทองนี่ เอาไปลงคลองเฮา นี่ถ้าเชอรี่มันจะวนนูน ถ้าบ่หอยโข่งมันจะบ่นูน มันจะจมลงไปเลยตูดมัน ใช่ อันนี้มันจะนูน คือวิธีดูหอยเชอรี่ อันนี้ ทฤษฎีนี่เฮาไปเรียนรู้มาแล้ว
ตัวกันนะ
ต่อด้วย สู้กะบ่เอิ้นนี่เนาะ โอ้ย
เอิ้นปานว่ามันสิบูไปเนาะ
กะบูแล้วเนาะ ข่อยก็สิใส่บูทนำเจ้าไป เว้าข่อยบ่ลงทงหลาย อัดคลิปอยู่ ดำนาข่อยก็ยังดำเว้ย จ้า บ่เอิ้นนะ ป้อมไปเอาเลย
คนสวยไปเลย
<laughs> สวยหลาย
สวยสิ จะ 8 โมงละ
สวยเสมอ โอ้ย นายเด้บ่ได้ไปเอาตอนสุเอาแพออกมา จ๋า ทำไมไม่เรียกฉัน ป้อมเกียร์เป็นห้องกันแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินมึงนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เธอบ่เอิ้นฉันเนาะ ฉันสิไปถ่ายตอนที่ดึงแพขึ้นมา โอ้ย มื้ออื่นสิพาไปยามเด้อพี่น้อง เข้าสู่มื้อทั้งกินทั้งปล่อยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แมงละง่ำพี่น้อง แมงละง่ำ ไผจำได้บ่ ไผฮู้จักบ่ฮู้จักนี่ แมงละง่ำ <laughs> เอายังบ่นี่ สิยังบ่นี่ ยัง แมงละง่ำน้อย ปล่อยในคลองไส้ไก่ เก็บไว้ แมงละง่ำพี่น้อง อ่อมแซ่บเด้นี่ หาดูยากแล้ว เอามาปล่อยในคลองไส้ไก่ เห็นเขาเจ้าเลี้ยงอยู่เด้ เลี้ยงแมงละง่ำนี่ อ๋อ หอยในนามา เฮาก็มาปล่อยลงในคลองไส้ไก่ หอยเฮาก็สิไข่อยู่นำขอบคลองไส้ไก่ ใช้น้ำประปานะคะ นี่เพิ่นกำลังขูลง นี่ก็มาไข่ใหม่ ไข่เต็มเลยค่ะ เอา เพิ่งไข่ใหม่มื้อนี้ สีชมพู ถ้าไข่ใหม่จะสีชมพู เน้นไข่เก่าเพิ่นขูลง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ จ๋าเทเลยลูก พุ่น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  มื้อนี้เฮาก็ปล่อยอีกเด้อพี่น้อง เฮาเอามาขังไว้ซื่อๆดอก อยากกินยามใดก็มาตักไปป่นไปปิ้ง นี่ วิถีชีวิตบ้านๆของเฮา คุณดอบ น่าอิจฉาที่สุด ลมว่อยๆ เบิ่งหน้าเพิ่น <laughs> ขอบคุณครับจ๋า สวัสดีครับ ฝากกดซับสไครบ์นะ เดี๋ยว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ <laughs> มันมีตัวน้อยตัวใหญ่แกมกันอยู่เนี่ย ยิ่งมีผักนะ มันจะเฮ็ดให้มันอันนี้ กินบ่ทั่วถึงกันน่ะ หัวเห็น ม่วนตัวใหญ่กินทันก็ทัน ม่วนตัวน้อยกินบ่ทันก็บ่ทัน มันได้ใส่บ่มาตรฐาน ต้องโยนกระจายให้มันได้กินทั่วๆ กัน
ก็ชื่อมันก็บ่มีผักว่ะ ปลามันก็บ่ค่อยมา
มา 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 เดี๋ยวมันก็มา
มันดิปลาหม้อหน่อย
ใช่ ต้องโยนให้มันหลายๆ ม่วนตัวน้อยมันมากินอยู่นี่ล่ะ ตัวใหญ่มันแย่ง โยนนี่ ดูบักหอยเชอรี่ปะปอม เอากุ้งฝอยมาปล่อยแป๊บเดียวเป็นอาหารปลาดุกรัสเซียเลย พี่น้อง มื้อนี้เฮามา พามาชมบักหอย หอยเชอรี่ อันนี้หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็มีสีดำ ลอยองลงเองเลง อันนี้ในคลองไส้ไก่นะคะ เฮาไปใส่กุ้งมา เฮาสิเอากุ้งมาปล่อย กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น คุณ โอ้ ดูนะ สิขยายพันธุ์กุ้งฝอยได้บ่ เฮ้อ เป็นอาหารปลาดุกรัสเซียเสย พลาดแล้ว ปลาดุกรัสเซียจวดกุ้งเลยบางหัน ใช่ ปลาดุกรัสเซียมันกินปลาน้อยนี่นะ อุ้ย พลาดแล้ว แบบมันกินเป็นอาหารเลยอะ มื้อนั้นกุ้งฝอยปล่อยลงไปอะ แบบเร็ว กินแบบเร็วเลย โหดอีหลีรัสเซีย ดูบักหอย มันกินฮอดไข่บักหอยมั้ง ป้าป้อมว่า แต่มันก็แพร่พันธุ์ได้อยู่หอย บ่รู้จะ
บักหอยอยู่ซื่อดังไปไสล่ะ
มันไหลลงไปไง เวลามันแก่โตเต็มที่มันก็ไหลลงไป ยามใดเฮาสิได้ขุดคลองนี่ ต้องขนฟืนออกมาให้หมดก่อน
ต้องเพิ่มขึ้นเด้ ขุด ข่อยขุดหลายคลอง
ขุดหลายคลองเหรอ <laughs> เรียกค่าขุดคลองบ่ ฮะ เดี๋ยวจะเปย์ให้หนักไอ้น้อง
6 ล้าน
พอละ เนี่ย ตัวแถวตัวน้อยๆ มันจะมาอยู่แก่นี่แหละ
ทำไมไม่สิกินหมดบ่
เออ ให้หลายโพด เอามาให้ทางพี้นำ ทางนี้บ่ทันได้กินปานใด
ตามหรอกบ่
โยนไปไสก็มีแต่ปลา
ย่างไปไสมีแต่บาง
อุ้ย ดูบักหอยมันจุกกันลอยอยู่พุ้น พอแล้วลูกพี่ เจ้าให้หมด ปลาตะเพียนตัวใหญ่ล่ะ ปลาหมอก็ตัวใหญ่ล่ะ ใหญ่แล้วเด้ ปลาตะเพียน
เดี๋ยวว่าบ่เฮาซื้อหัวอาหารมาหลายๆ นั่งเกลี่ยอยู่นี่เนาะ
เกลี่ยเบิดมื้อลูก ปลาตะเพียนพอปิ้งอะเด้
เอาแหมาวาง เอาปิ้งไว้แล้ว แล้วค่อยซิกมาให้
บ่ ข้อยเฮ็ดส้มไว้อยู่ ปลาตะเพียนบ่ทันได้ทอดเบิ่งอยู่ พุ้น โตใหญ่นึง
เจ้าไปอยู่ในนี่บ่ ปลาตะเพียนขาวก็มี ปลาตะเพียนดำก็มี
ใช่
เจ้าผสมกันบ่
ซื้อรวมๆ มาบ่ฮู้คือกัน
ปลาดุก
ปลาดุกก็มาบ่
นี่บ่ป้อม
นั่น โอ้ ไอ้บิ๊กนี่ไง ไอ้รัสเซียนี่ไง
เขาไปเห็นแล้วก็กินหมู นั่นเห็นบ่ป้อม
อือฮึ
ตอนเจ้าบุ้งขี่ลงน้ำ
หนูมันขึ้นมาแล้วนน ตัวเบ้อเร่อเลย ปลาตะเพียนเฮาหลายอยู่นี่ มีทั้งปลาปึ้งนี่ ปลาปึ้งนี่
ตัวบักนี่เดี๋ยวบ่ป้อมเนี่ย
อือฮึ
ปลาบึก ปลาปึ้งคือว่าขึ้นมากินเลย
ป้าป้อมว่าจะเอาปลาบึกมาปล่อยจัก 10 ตัวอยู่นี่
ไม่ใช่
อยู่ในคลองนี่ล่ะ
เจ้าเอาปลาบึกมา เอาบ่แล้วค่อยดอยสิแกขอมาปล่อยให้
บ่ล่ะเนาะ ไปซื้อมาใหม่บ่
ข้อยอยากนี่แพ้ดีกว่าเด้ มันเกิดใหญ่ไว
คลองไส้ไก่ก็ใหญ่เด้ เธอไปเบิ่งติล่ะ
ลองให้มันยกมือมันสิมาบ่ มาว่าต้มกิน